การเมืองภาคประชาชนนี้มีความสำคัญในยะที่แท้จริงก็คือคนที่จะกำหนดตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงก็คือภาคประชาชน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จบโดยการเจรจาการพูดคุยความบอบช้ำของพื้นที่ความบอบช้ำของพี่น้องประชาชนนี่มันเกินที่จะสะท้อนถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนได้ ความทนทุกข์แล้วก็มันจะพล่านไปถึงเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้านเศรษฐกิจด้านสังคมความแตกแยกในสังคมมันก็เกิดขึ้นจากความไม่สงบในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวใจและผมเคยทำงานติดตามเรื่องนี้ ใน สภาผู้แทนราษฎรตลอดไม่ว่าเรื่องความเป็นธรรม ของพี่น้องประชาชนเรื่องการเยียวยาในกรณีที่ผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็ได้ยื่นญัตติในสภาผู้แทนราษฎรจน รัฐมนตรีต้องมาตอบคำถามตอบญัตติในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งแต่เดิมมีการพูดคุยกันในสภาผู้แทนราษฎรในที่ประชุมเนี่ยมีการเยียวยาเงินให้กับผู้ประท้วงทางการเมืองซึ่งมีความแตกต่างความคิดแตกต่างกันจากภาครัฐบาลในวันนั้นเนี่ยจะให้มีการเยียวยาเงินถึงสิบล้านบาท มีนโยบายในการที่ทำยังไงที่เราจะต้องมานั่งพูดคุยประเด็นเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงผมว่าทุกคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้กระทั่งทั้งประเทศเนี่ยอยากจะเห็นจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบสุขแล้วก็เราก็จะนำไปสู่ในการพัฒนาพื้นที่เป็นที่มาของพรรคประชาธิปัตย์ว่าสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติเหล่านี้คือมันเป็นตัวใหญ่ตัวที่กำหนดทิศทางในการที่จะแปลนโยบายที่เราไปนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนแปลนโยบายเหล่านี้ในเมื่อเป็นรัฐบาลแล้ว นำไปสู่ในการ ทำงาน และในการปฏิบัติวางนโยบายไปสู่ในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ประเด็นที่ทำต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนคือว่ายางพาราที่มีความราคาตกต่ำขึ้นมาเนี่ยราคาที่ตกต่ำลงจากเดิมเนี่ยรัฐบาลจะชดใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินมาสู่พี่น้องประชาชนชาวสวนสมมติว่าราคายางพาราหกสิบบาทถ้าราคาลดลงเหลือห้าบาทไอ้สามบาทที่ลดลงเนี่ยรัฐบาลจะต้องเป็นผู้จ่ายโดยใช้งบประมาณของแผ่นดินแล้วก็ได้มีการพูดคุยในยุทธศาสตร์ของพรรคแล้วนะครับสามารถทำได้และก็ทำได้จริงโดยไม่ทำให้วินัยการเงินการคลังของภาครัฐนี่เสียหายนะได้มีการวิเคราะห์ได้มีการสังเคราะห์เรื่องนี้ว่าเราสามารถทำได้จริงแน่แต่ขออย่างเดียวว่าละหนึ่งเราต้องเป็นรัฐบาลนะ ถึงจะทำได้ การทำในภาคประชาชนคือการเมืองที่เข้มแข็งนักการเมืองเนี่ยไม่ใช่ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งแล้วผ่านไปเลยนะครับการเมืองเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการการเลือกตั้งแล้วนักการเมืองต้องอยู่กับประชาชนตลอดการได้เป็นหรือไม่ได้เป็นผู้แทนเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนตลอดดังนั้นการการเมืองภาคประชาชนนี้มีความสำคัญในยะที่แท้จริงก็คือคนที่จะกำหนดตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงก็คือภาคประชาชนถ้าพี่น้องประชาชนมีความเข้าใจอย่างแท้จริงในบริบททางการเมืองแท้จริงแล้วเนี่ย คนอื่นไม่สามารถที่จะสั่งการให้หันซ้ายหันขวาให้เป็นไปตามกรอบความคิดที่ตนเองที่ตนเองต้องการได้ดังนั้นการเมืองภาคประชาชนนี่จะมีความสำคัญและก็มีนัยยะที่ดีให้เขาตัดสินใจเองคิดเองตัดสินใจเองแล้วเขาจะเลือกตัวแทนของเขาเนี่ยมีเป็นคนลักษณะอย่างไร เป็นเป็นมิติใหม่และก็มีความสำคัญที่ผมเองวันนี้ให้ความสำคัญ ในภาคประชาชนอย่างเพราะการเมืองภาคประชาชนนี่ เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะเขาจะเป็นตัวผู้กำหนดเองแต่ว่าตัวผู้สมัครเนี่ยเขาจะกลั่นกรองโดยผ่านกระบวนการการพูดคุยในกลุ่มของการเมืองของเขาในพื้นที่แต่ละพื้นที่ในเมื่อเขาตกผลึกว่าคนที่จะสามารถเป็นตัวแทนของเขาได้ มีลักษณะ ความเป็นอยู่อย่างไรและก็มีเป็นคนที่มีคุณภาพหรือไม่อย่างไรเขาจะคิดเอง